Ningchary
ร้องเหมือนกินแผ่น หนิงหนิงมาก เล่นกล้องเก่งมาก เจ็บปวดแล้ว อินเพลง อินเพลงแล้วเฮ้ยฟองเยอะ ฟองเยอะมาก feel อาบน้ำ สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับ Ningchary คน สวยไง วะแบบสะบัดเยอะไม่ได้ เพราะอะไร มัดผมไง งั้นสะบัดปอยไปล่ะ มีปอยเพื่ออะไร เพื่ออะไร ก็จะเป็น feel แบบเหมือนใส่หูฟังไง แล้วมองเป็นปอยหวานไม่ได้แล้ว มองเป็นสายหูฟังไปแล้วไง ที่เห็นนี้คืออะไร รีแอคเหมือนเดิมจ้า ก็มีอยู่ฉากเดียว ท่านผู้ชมก็รู้แล้วปะ วันนี้จะรีแอคเพลงเลือดกรุ๊ปบีแต่เรา react MV กันไปแล้ว แต่รอบนี้ แม่เอิร์กจ้า ชีขึ้น stage จ้า oh my god ขึ้น stage แล้วร้องเพลงจริงแล้ว ซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่ะ อาจจะได้ดูแล้ว เพราะว่านางได้ขึ้น T-pop Stage ไปเมื่อประมาณ สี่ห้าวันที่แล้วได้ ประมาณนั้น แต่ฉันยังไม่ได้ดูไง ฉันก็เลยกะว่าอ่ะมาดูพร้อมกับคนที่ยังไม่เคยดูเลยละกัน แล้วใครมันยังจะไม่เคยดูวะ ก็อาจจะมี ใครยังไม่ดู ก็คอมเมนต์ ถามว่าทำไมต้อง react เพลงดังมาก จะไม่ react ได้ยังไงเล่าเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า ไปดูเลยเริ่มพร้อมแล้ว เริ่มเลย วายฉ่ำวายรูปฉ่ำโอ้โห รูปนี้คือสวยสุดๆ เป็น feel เปิดตัวแบบเกาหลีไหมเออ ผมเปียดื้อมาก สวยอ่ะ เวทีคือยิ่งใหญ่อลังการมาก ทำไมมีดอกไม้เป็น feel นั่งในสวนเหรอ
ฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน
ร้องเหมือนกินแผ่นสุดๆ
แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน
inner หนิงหนิงมา
จากวันนั้นก็ยังไม่อา
ก หนิงหนิงมาก
นานป่านนี้ เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
มีเล่นกล้อง
สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า
เออจำเนื้อได้แล้วอ่ะ ยังไงอ่ะ
ตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถามฉันนั้นก็ถามแต่ถามและไม่เคยสมหวัง
เออ
เป็นเพราะ
จริตสวยวะ
เป็นที่ราศีของดวงดาว
แล้วมีเตียงเพื่อ
เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการ
โอ้โห เมคอัพฉ่ำ เล็บฉ่ำ ชุดฉ่ำ
เพราะเราเกิดมาในเดือนประจำใช่ไหม
แต่เหงื่อออก ตื่นเต้น
หรือเป็นเพราะเรื่องกุ๊กปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
เลิศจริตเลิศมาก หนิงหนิงมาก
ขอถามได้ไหมผิดอะไร เธอถึงไม่ต้องการ แล้ว
แกฉันงงว่าแบบ มีเตียง ทำไม เป็น feel แบบร้องเพลงในห้องหรอ
นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า เธอบอกมา แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า
มาแล้วยังไงอะ
อะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถาม
เลิศ
นั้นก็ถามแต่ถามและไม่เคยสมหวัง
จำเนื้อได้หมดเลย
จะเป็นที่ราศีของ
เล่นกล้องสุดๆ
ทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการ
เจ็บปวดแล้ว เจ็บปวดสุดๆ ยังไงอะ
เราเกิดมาใน
โอ้โห จิกกล้องไม่ไหว เจ็บปวดด้วย จิกกล้องด้วย เล่นกล้องอีก
ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
เหงื่อเยอะมากแม่ ยังไงดี
เมื่อได้รัก
เฮ้ย
ให้เขาไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับ
อินเพลง อินเพลงแล้ว อินได้อีก
ตาไม่เคยได้
เล่นกล้องเก่งมาก
ไม่พอใจจะเอาอะไรเธอก็ว่ามา
เลิศ
นะที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหน
ไฮโนต ร้องเหมือนต้นฉบับเลย
อะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถาม นานก็ถามแต่ถามและไม่เคยสมหวังหรือเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดาว เลยทำให้
เฮ้ยฟองเยอะ ฟองเยอะมาก feel อาบน้ำ งง โอ้โห ฟองเยอะมาก
คอยช่วยดูแลความเหงา
ฟองจะเข้าปากชีเอิร์กไหม เอาไง
ประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเรื่องกุ๊กปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารัก
ลุ้นมากฟองจะเข้าปากไหม
อีกแล้วได้เปล่า
เฮ้ย ยังไง inner แบบ ดีมากศิลปินตัวแม่วะ อุ้ย bye bye ด้วยอ่ะ รัดนะ stage แรก บอกเลยว่าเลิศ เล่นกล้องเก่งสุดๆ feeling ศิลปินหนิงหนิงมากๆ แต่แอบเหงื่อออกเยอะ เพราะว่าอะไรน่าจะเป็น feel แบบตื่นเต้น เพราะว่าถ้าเป็นฉันก็ตื่นเต้นเนาะ ครั้งแรกในชีวิตอะเนาะ แต่ชื่นชม stage ของ T-pop Stage มาก เพราะว่า มันแบบยิ่งใหญ่ให้เกียรติศิลปิน มีฟอง มีดอกไม้ มี feel นั่งเหมือนอยู่ในสวน แต่แอบงงเตียง ซึ่ง เป็น feel แบบตื่นมาร้องเพลงเหรอ แล้วก็อยู่ๆก็เข้าไปในสวน แล้วก็มีฟอง งง แต่ถือว่าดีอะคนดูงงและสรุปจะดีหรือไม่ดีหรือจะยังไง เอาเป็นว่าดีละกัน นี่ชอบจริตที่แบบเล่นกับกล้องทุกตัว ไม่ว่ากล้องตัวไหนมีไฟแดง คือจับสะกด จิก ไม่ให้หลุดเลย เห็นกล้องแล้วแบบ สลีดแล้วหน้าผมเล็บชุดฉ่ำ มันแบบ ใหญ่เอิร์ก แต่แบบทำยังไงอะร้องเพลงเหมือนกินแผ่นมาก ร้องเหมือนต้นฉบับมาก ซึ่งก็เป็นต้นฉบับ ร้องเหมือนกินแผ่นสุดๆ งงมาก แกงงไหมล่ะ แล้วดีใจสุดๆ จำเนื้อร้องได้ทั้งเพลงแล้ว เก่งมาก และนั่นก็คือ reaction ทั้งหมดของเพลงเลือดกรุ๊ปบี ชีเอิร์กอีสมารูอ้วย หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิ้งด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย